เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Ninmee ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอยู่ในเกมยิงยุงกันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่ง part นี้เป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้นับนะ เล่นอย่างเดียวนั่นแหละ เล่นเอาความสนุกกันนะ ตอนนี้ที่แบบ ไม่ขึ้น ตอนนี้ที่จะเอาแบบเอาเป็นหลักนะ ตอนนี้ก็จะน่าจะเป็น Sea of Thieves ละมั้งนะ ที่ผมอยากจะเล่นสุดๆไปเลย เกมยุงก็อาจจะแบบ ลงได้น่าจะทุกวันนะยกเว้นวันที่แบบผมแบบ ทำงานแบบ
ไม่ใช่ขี้คอมเพียว
แบบเหนื่อยแบบ ขี้เกียจลงอะนะถ้าพูดง่ายๆก็คือ ทำงานจนขี้เกียจลงอะนะ อารมณ์ประมาณนั้น ผมก็จะไม่ลงนะ แต่ก็จะพยายามตื่นเช้ามาลงในวันรุ่งขึ้นนะครับผม ชืบ เหมือนได้ยิน ว่าแต่เมื่อกี้นี้มันเดินตามหลังผมมาทำไมเอ่ย เป็นยุงหรือเปล่าเนี่ย แต่เกมนี้เอาจริงๆมันก็ดูเงียบเนาะเกมเนี้ย ตึ๊บตึ๊บ รู้สึกไม่ค่อยดีใจหรือเอ้ยไม่ใช่ไม่ดีใจดิรู้สึกว่าไม่ค่อยรู้สึกสบายใจเลยมันมีเสียงติ๊ดๆไล่ตามมาข้างหลัง แล้วก็มีคนวิ่งตามข้างหลังผมมา เนี่ยเช็คหน่อยดิ โอเค-20ไม่เป็นไร แสดงว่าเป็นคนจริงนะเมื่อกี้ แต่ มันมีพิรุธ ไม่ได้ปืนขาวทั้งนั้นเลย ไปดีกว่า เอ๊ะจะไปเปิด AirDrop ดีไหมเนาะไปเปิด AirDrop ดีกว่า เปิด AirDrop แล้วนะ AirDrop ดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย AirDrop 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 รีบ แมะ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ช่วย cover หน่อยดิ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยออกไปก่อนดีกว่า ปึ๊บล้านไงว่าและมีเสียงติดๆมาแล้ว เอ้ยมีคนเอาขวดโหลไปแล้วแย่แย่ละ รู้สึกไม่ดีเลย จริงๆผมจะรอโอ้โอเค นี่ปืนอะไรเอ่ย ขาว ดูเหมือนทองเลยเมื่อกี้ โอเคปึ๊บปึ๊บเอาโหลดทองแป๊บ โอ้ยขึ้นไปสิ เดี๋ยวรู้สึกว่าเหมือนมียุงตามหลังผมมายังไงไม่รู้นะ แต่คงน่าจะอยู่ที่ airdrop แหละ จริงๆเดี๋ยวผมก็ค่อยไปลาดทีเดียวก็ได้นะ airdrop เพื่อไม่ให้เป็นการเสี่ยงต่อตัวผมนะครับผม ซึ่ง perk ที่ผมเอามาเป็น perk ที่ เน้นเอาไว้รักษาคนนะไม่ได้เอาไว้บู๊ โอ้ เอาไอ้นี่มาอีกก็ได้ ปึ๊บ โอเคเราไปเปิดแล้วก็ได้ โอ้โหโอเคไม่เปิดแล้วรอลาดดีกว่า โอเค เดี๋ยวยิงให้นะเพื่อน เสียงมันติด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 อยู่แถวนี้มันอยู่ข้างบนของเรายังไงไม่รู้เลย เออเออเออ เออเออเออ เจ้าไม่ควรหันกระบอกปืนมาใส่ข้า ตรงนี้มีใครจะมาเกิดไหมเนี่ยไม่น่ามี เปิดป้ายเปิดป้ายเปิดไปเลยจะหมดงาน เอ้ยมันปี๊บปี๊บปี๊บอยู่แถวนี้ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยแฮะ เอ้ยนี่ไง แหมจะช่วยซะหน่อย ยิงโดนเพื่อนซะงั้น
Nice. Nice. Nice.
Nice เฮ้ยเฮ้ยเย่แล้วเย่แล้ว โอเคคิดผิดแล้วที่โยนผมมาตรงนี้ อุ้ย โอ้โหปืนอย่างน้อย โอ้โหกระสุนอย่างน้อยเลย3 อันเนี่ยนะ3 นัดเนี่ยนะ โอ้โหเหี้ยจัดจัด เฮ้ย ระวังนะ ไม่มีใครโดนนะเมื่อกี้ เฮ้ยเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้ว โอเคได้ปืนแล้วใช่ไหม ไหน เอามา เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนปืนไม่ได้ล่ะท่าน ปืนมาเร็ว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  ปืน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 ดีดีปืนดีดีไอเวนเอ้ยอายอย่า ปืนดีดีลูกซองก่อนก็ได้ ปืนดีดี ปืนดีๆของสังคม มีบ้างไหม มีไหม มีไหม เฮ้ยเจอแล้ว ไม่ได้อยากสลับกับปืนนี้อีเวน สลับกับปืนนี้ อืบ โอ้ ไปออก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 เร็วเร็วโอเค โอ้ย ผมไม่ชอบเลยอะไอ ที่แบบเรียกว่าไงอะ airdrop ที่มันอยู่ในน้ำมันเรียกว่าแย่สุดๆไปเลย ไปตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องเกรงกลัวต่อสิ่งใดละนอกจากโหลเลือด ชืบ เฮ้ยเวรกรรมละอ๋อ ต้องวิ่งฝ่าละ ยังไงต้องวิ่งฝ่านะตรงนี้ อุ้ยแย่ละโอเค ป่องเลือด อุ้ยตกใจเงา เปิดภาพสูงสุดก็อย่างเงี้ยแหละ ปึ๊บปึ๊บโอเค โอ้วงบีบแรงมาก จะถึงยังเนี่ยโอ้ยจะโดนบีบตายแล้ว โอ เค ตรงไหนเอ่ย โอเคได้ เพื่อนเพื่อนรอด้วย โอเคไปเลยไปเลย go go go
Nice.
Nice เออไม่นะ เดินไปเองก็ได้ ไม่ต้องง้อ โอ้ โอ้วงบีบแรงมาก
เป็นซอมบี้
โอ้โห วงมันบีบแรงขนาดนี้เลยผมไม่น่าขึ้นรถมันเลย วงบีบแรงมาก500 เมตรเนี่ย โอ้โหมันมาไม่เท่าไหร่เองนะ อ๋อแต่มันก็บีบมาขนาดนี้เลยนี่แต่ช่างมันเถอะมันเหลือ5 คน โอ้โหไม่น่าเลยมันเปิด airdrop ช้าไปนิดนึงอะ ไม่นิดอะเยอะเลยแหละ ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนอะไรเนี่ย อ๋อไอ้นี่ไงที่มันยิงผมตอนนั้นโอ้ได้ เวลาล้างแค้นทำไมมันเหลือคนอยู่แค่นี้วะเนี่ย มายัง มาละ เฮ้ยหายไปแล้ว จุกมันจุกมันจุกเป็น โอ้ยสหายยุงของผมหายไปไหนหมดเนี่ยทำไมมันเหลือยุงแค่ผมตัวเดียวเนี่ย ให้ตายเถอะ เป็นภาระจริงๆ โอเคเห็นแล้วตัวหนึ่ง มันนี่ ออกไปดูนโอ้ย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  You can see me You can see me ไหนวะ โอ้ที่เพิ่นจำ โอ้โอ้โอ้นี่ไงนี่ไง ติดเหรอจ้าหนูไปนู่น ติดอีกคนเหรอ ไปนู่น โอ้ยโอ้ยคนสองคนรวมตัวกันโอ้ย แย่ละ ต่อสงสัยต้องเอาตัวระเบิดไป3 2 1 ป้าบ อยู่ไหนวะ เออเหมือนอยู่ข้างบนเลย น่าดีอยู่แถวนี้ โอ้ อยู่ในถ้ำเหรอ เข้าไปทำอะไรในถ้ำอ่ะ อ้าวเข้าไปในถ้ำจีจีก็แบบนี้ก็จีจีดิ ใครแจ๋ว จีจ้า จ้าพี่มาหาแล้วจ้า พี่มาหาแล้วจ้า พี่มาหาแล้วจ้า โอ้บวกแต้มน้อยจังเลยสงสัยคนน้อย แย่ละไม่ดี เกิดตรงนี้เลย จุกขึ้นไม่เป็นเหรอจ๊ะเดี๋ยวพี่ช่วยไหมเงียบ ไปดูเลย โอ้ยโอ้ยทำไมวงมันไม่ค่อยบีบเลยวะ ดูดิ บีบน้อยน้อย ที่ผมโอ้โหวนครั้งเดียวจอด เดี๋ยวเร็ววาบ เงียบ ไปดูเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแอบแอบแอบซุ่มแอบ โอ้โหมองเห็นได้ไงวะ ใส่ต้องไปหาที่แอบที่มันทึบๆหน่อยละ โอ้ยไม่ค่อยมันเลย part นี้ จัดต่อให้เกมดีไหมเนี่ย อุ๊ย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 มีการขับรถ ได้ดิ เอ้ยตรงนั้นมี2คนแฮะ เดี๋ยวคนนี้จะรอดไหมดูเลือดก่อนดูเลือดก่อนขอดูเลือดก่อน กลับ290กว่าเมตร ขี่อ้อมเหรอขี่อ้อมโลกเลยเหรอ อุ้ย โหไวเกิน อ้าวลวง ลวงก็เรียบร้อยดิ ไหนเอ่ย อ้าวกลายเป็นยุงไปเรียบร้อย ตรงนี้แล้วกัน ไปนู่น โอเคเรียบร้อยคนนี้ เกม วันนี้เกมตามดิ โอ้โหไอ้ท่านจุกเป็น เดี๋ยวละ เดี๋ยวละยังไม่ดีแน่ๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมันเอา ระเบิดมิมิกมา มันนี่ ไปนู่น เฮ้ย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  เฮ้ยช่ำชองจะจัดเลยไอเนี่ย ทำไมเขาชอบเล่นตัว bomber กันวะ มันนี่โอ้ยแขนสั้นเกิน ยุงพวกเนี้ย ว่าแต่ยุงมันมีแขนด้วยเลย ไม่น่ามีเนาะ โอ้ยมันไม่มีถังระเบิดเลยแย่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  จะขึ้นมาเปล่า เอาโหตกแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนนึงจะขึ้นมาได้ ไม่ยอมไม่ยอมเราจะไม่ยอม เฮ้ยจะโดนวงบีบแล้วนี่นะ เงียบ ก็ไปนู่นไป บ๊ายบาย คนนั้นเขาน่าจะจีจีแล้วเหรอเนาะ รอดูได้เลย จาก2มันจะลดกลายเป็น1ภายในไม่ช้า
Humans!
เอ้ยนานไงเรียบร้อย คนสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ยวานิตี้ วานิตี้ที่รักเอ๋ย
Humans!
วานิตี้อยู่ไหนเนาะ วานิตี้ Max of Vanity อยู่ไหนเอ่ย Vanity โอ้เหมือนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว I see I see I see you I see you I see you แต่ไอ้นี่ยังไงดีเนี่ยน่าจะต้องอยู่ตรงนี้มั้ง ประมาณตรงนี้ แล้วก็จุกไป เรียบ เฮ้ย ลงมาที่พื้นแล้ว โถ ยังไงก็โดนวงบีบตายปะไม่โดนด้วย แย่จัง3 2 1จะอยู่บนเสาเหรอ คิดดีแล้วเหรออยู่บนเสา อุ้ยโอ้โหอริยะขัดขืน โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่มีใครเฝ้าวันนี้เลย เอ้านี้ก็ได้ดิ ขึ้นมาเปล่า มีอะไรยะขัดขืนเปล่า โอ้โห โอ้โห สเต็ปโดดแล้วแหงนหน้ายิง โหจัดๆอะคนนี้ เฝ้าไว้เฝ้าไว้เฝ้าไว้โอ้อีกไกลอะบอกเลย เรียบ ไปนู่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหโนสโคป ยังจะยิงได้อีก ก็จะอยู่ไหนแล้วอะพ่อหนุ่ม80 เมตรอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาไวมาก โอ้ย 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 งัด RPG ออกมาแล้ว เขางัด RPG ออกมาแล้วนะ อุ้ย อุ้ย งัด RPG ออกมาแล้วทำอะไรผมได้อะไม่ได้ ไม่ได้ ยุงเราแบบตายเกิดตายเกิดรัวๆ บอกเลยตาย ตาย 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 เดด เรียบร้อย เอ้ย เขาออกเกมไปเลย เอาเรื่อง
А, все, изи.
Easy เอางี้เกมก็บั๊กกันดิ
Humans!
И чё это, не кончается раунд?
Humans!
เกมบั๊กกันดิใช่ป่ะ
Humans!
Это...
Humans!
อ้าว
Пацан, а какие у тебя игры есть?
GG เกมบั๊ก GG
Humans!
Не, просто спросить.
มันไม่เหลือคนแล้วเพื่อน เมื่อกี้นี้เขากดออก โอ้โห แย่จัง จะจบคลิปด้วยการที
Вот хочу я GTA 5 скачать, но оно платное.
่ ไอ้นี่เหรอเนี่ย จะจบคลิปด้วยการติดบั๊กเหรอเนี่ย โอ้โห เป็นบั๊กที่เรียกได้ว่าหายากสุดๆไปเลยนะเนี่ย แทบจะไม่ค่อยได้เจอ งั้นผมก็พาไปทัวร์แมปเลยแล้วกันเนาะ แล้วงี้ human มันเหลือ0คนแล้วจะไอ้นี่ยังไงเนี่ย เอ้ย โอ้โห สุดขอบแมป โอ้โห คุณผู้ชม ดูดิ เฮ้ย หลอกลวงผู้บริโภคนะเนี้ย โอ้โห เขาแบบไม่คิดว่าเราจะเดินมาถึงขนาดนี้ไง แล้วเป็นไงเอ่ย เขาจะมีอาจจะมี Easter egg อะไรก็ได้นะ โอ้โห ยังมีปลอมได้อีก มีปลอมกว่านี้อีกไหม อุ้ยอุ้ยติดแล้ว อุ้ย ไปไม่ได้ เอาตัดไปได้นี่หว่า ก็ไปได้นี่ อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย น่ากลัว ขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้ด้วย นี่ผมอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย อุ้ย คุณผู้ชม โอ้โห ฟาแลนด์คุณผู้ชม ดูดิ อุ้ย คุณผู้ชม ผมไม่เคยมาตรงนี้นะเนี่ย เฮ้ย ฟาแลนด์ ฟาแลนด์ในเกม Pandemic โอ้ สุดยอด สุดขอบโลก โอ้ สวยมาก เหลือใครบ้างเนี่ย เหลือ3คน ไหนขอดูหน่อยซิแล้วถ้าเหลือผมคนเดียวในเกมจะเป็นไงอะ โอเคงั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยติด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 เริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไม่ติด ไปต่อดิ อุ้ยอันนี้คือสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย น่าจะสุดแล้วแหละ ใช่ไหม สุดยัง เฮ้ยมีเกาะตรงนี้ด้วย เกาะผี เอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห frame rate ตกคุณผู้ชม ดูดิ ผมมาตรงไหนแล้วไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเหลือ2 คนอ้าว เด้งออกเด้งออกเฉย อ้าว คุณผู้ชมตอนนี้ค้างไปแล้วจอค้างไปแล้ว โอเคครับผมงั้นไม่รู้ว่าจะหยุดอัดคลิปได้หรือเปล่าไม่รู้นะโอเคงั้นผมก็ต้องขอกราบลาคุณผู้ชมตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างผมด้วยนะครับผมโอเคงั้นสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ part นี้ผมก็พามาดูอะไรที่มันแปลกๆหน่อยนะโอเคซึ่งก็ไม่รู้ว่านี่คลิปนี้จะลงได้หรือเปล่านะมันแบบมันค้างมาเลยอะ ไม่รู้ว่า OBS ผมมันจะค้างตามไปหรือเปล่าโอเคงั้นไว้เจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ